สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่านนะครับ วันนี้เป็น อี พี ที่สองแล้วนะครับ สำหรับช่องนัว หนึ่งหกแปด Amulet นะครับ มาพบกับเครื่องรางของขลังที่ร้อนแรงที่สุดแห่งยุคนะครับสวนกระแสยุคโควิดเลยนะครับซื้อง่ายขายคล่องนะครับนั่นก็คือมีดหมอของหลวงพ่อพัฒน์ปุญญกัมโม นะครับ วัดห้วยด้วนนะครับหรือวัดทานทหารนะครับ อำเภอหนองบัวจังหวัดนครสวรรค์นะครับซึ่งหลวงพ่อตอนนี้ก็อายุ เก้าสิบเก้า ปีแล้วนะครับผม สำหรับมีด วันนี้ครับเราจะมารีวิว มีด ด้ามแกะ นะครับแกะเป็นรูปต่างๆครับวันนี้เรามีมาแค่สอง เล่มนะครับก็คือ แกะเป็นรูปหนุมานกับท้าวเวสสุวรรณนะครับ อันนี้คือมีด แกะเป็นหนุมานนะครับผม สวยงามมากนะครับ ต่อโค้ดตรงนี้นะครับ เป็นโค้ด พัดเก้าเก้านะครับ ซึ่งก็เป็นของปีหกสามนะครับ ส่วนตรงด้ามนะครับข้างในนี้นะครับ ก็จะเป็นมีการอุดมวลสารนะครับมวลสารจะอยู่ข้างในด้ามนะครับแล้วก็จะมีการ เสียบมีดเข้าไปนะครับตรงบริเวณนี้นะครับถ้าส่องดูก็จะเห็นนะครับ ส่วนไม้ที่ใช้ก็ นะครับผมยังไม่แม่นเรื่องไม้นะครับผมแต่ ไม้ที่ใช้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นไม้ ที่อยู่ในวัดห้วยด้วนนะครับจะเป็น กุฏิสงฆ์บันไดเป็นอะไรก็คือเป็นที่พำนักของอริยสงฆ์นั่นเองนะครับ อายุอย่างน้อยก็ หกสิบเจ็ดสิบ ปีนู่นแหละครับ คือเป็นที่ทำสังฆกรรมของพระสงฆ์อริยสงฆ์ทั้งหลายนะครับดังนั้นแค่ไม้ก็เป็นมงคลแล้วครับไม่ต้องเสกก็เป็นมงคลแล้ว และยิ่งได้เสกโดยนะครับ อริยสงฆ์แล้วนะครับ ความศักดิ์สิทธิ์จึงมีแน่นอนครับผม อันนี้เขาเรียกว่าลายเสมานะครับเสมานะครับ ต่อโค้ดได้ลึกนะครับ สภาพสวยงามนะครับ ราคาเช่าหานะครับ อย่าให้เกิน สองพันห้าร้อย นะครับตอนนี้นะครับ แต่ดีดตัวแน่นอนนะครับใครที่ มองหาอยู่นะครับ เล่มนี้นะครับ แอดมินเปิดให้บูชานะครับ สองพันสามร้อย บาทส่งฟรีนะครับ พร้อมส่งเลยนะครับไม่บวกเพิ่มนะครับ สองพันสามร้อย บาทนะครับ หนุมานครับผม เดี๋ยวต่อไปเป็นท้าวเวสสุวรรณนะครับ ท้าวเวสสุวรรณนะครับผม สีของไม้ก็จะอ่อนกว่า ผมไม่แม่นเรื่องไม้นะครับ ผมว่าเขาเรียกไม้แต่ เป็นไม้มงคลที่อยู่ในวัดแน่นอนนะครับ มีส่วน มีความสัมพันธ์กับอริยสงฆ์แน่นอนนะครับ เพราะว่าเป็น ไม้ที่ วัดห้วยด้วนนะครับ ทำ สร้างให้ ช่างเอาไปแกะนะครับ เอาไปทำ นะครับ แล้ว องค์นี้พิเศษนะครับ มีจานหลวงพ่อนะครับ ที่ฝักนะครับ นะครับทั้งสองด้านเลยนะครับ สวยงามคมชัดนะครับผม และพิเศษกว่านั้น นะครับผม เล่มนี้นะครับ มีสองโค้ดนะครับ คือผมดูลักษณะมีดแล้วนะครับ เหมือนมีดเหมือนมวลสารชนวนตัวนี้นะครับ จะแข็งนะครับพอดูการตอกลายเนี่ย มันจะ ตื้นกว่าของ หนุมานเมื่อกี้นะครับ แล้วตอกโค้ดอ่ะ เหมือนเขาตอกแล้วมันไม่ไม่เต็มหรือเปล่า ตอกอีกครั้งนะครับ เป็นสองครั้งเลยนะครับ ดังนั้นเล่มนี้จึงพิเศษตรงที่มีสองโค้ดแล้วก็จานที่ฝักด้วยนะครับ เปิดราคานะครับ แอดมินเปิดราคาอยู่ที่ สองพันสี่ร้อย บาทนะครับผม แอดไลน์มาคุยกันนะครับ ศูนย์ เก้า เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง เก้า ห้า หก หนึ่ง แปด นะครับ ใครที่สนใจ มีดทั้งสองเล่มนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ แอดมิน เปิดราคาแค่นี้ครับ แนะนำอยู่แค่สองเล่มนี้ก่อนนะครับผม สวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องของเรานะครับ แล้วเราจะมีอะไรดีมานำเสนอ ต่อไปนะครับผม